สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสำบายดีกันสุขสุขคนเนาะพี่น้องอะ คลิปนี้ก็ จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ทักมาทางไลน์เนาะทักมาทางไลน์ทักมาทางMessenger เนาะว่า ยายบลไปจังใดได้วีซ่าละบ่คือสิเข้ากรุงเทพอิหยังประมาณนี้เนาะ จะไปรอบินบ่ว่าซั่นเนาะก็ถามมาเพราะว่ายายบลบ่ได้เว้ารายละเอียดอิหยังให้กับ FC ฟังเนาะก็ หลายคนก็ได้สงสัยอยากรู้อิหยังประมาณนี้เนาะ ได้วีซ่าแล้วติเตรียมที่สิบินแล้วบ่จังสิเข้ากรุงเทพอิหยังประมาณนี้ยายบลยังบ่ทันได้วีซ่าดอกพี่น้องเพราะไงก็ เช็คไปทางสถานทูตคือกันเขาก็บอกรอคิวอยู่นะคะก็ทางเอเจนซี่ของยายบลนี่ก็ ทักไปนะคะก็ยังบ่ทันถึงคิวหยังประมาณนี้แต่เนื่องด้วยที่ว่ายายบลน่ะ อยู่บ้านแล้วเมื่อยกับปัญหาโน่นนี่นั่นเนาะก็บ่ได้ปัญหาอิหยังมากมายก่ายกองดอกพี่น้องก็บ่แม่นว่าปัญหา หนักหนาอีหยังดอกก็คือยายบลปวดหัว นำคนในครอบครัวนั่นล่ะบางครั้งเขาก็อยาก relax เนาะก็อยากปล่อยวางทางสมองแน่อยากให้แบบว่า ให้มันเบาบางอหยังซี้นะ ช่วงเวลาที่เราอยาก relax ก็อยากปล่อยวางอหยังซี้นะพี่น้องแต่ก็บ่แม่นว่าจะบ่กลับมาเลยหรือโน่นนี่นั่นดอกก็มีโอกาสก็มาคือเก่าก็ไปคือเก่าจั่งซี้นะก็ไปไปมาๆแต่อาจจะนานหน่อยหรือว่าจะเร็วจะช้าแค่นั้นเองเนาะแล้วสำหรับที่ว่ายายบลจะเข้ากรุงเทพก็คือจะไปพักผ่อนนั่นแหละพี่น้องก็จะไปเช่าห้องอยู่กับเพื่อนสะก่อนจั่งซี้นะ จะไปเช่าห้องอยู่กับเพื่อนแล้วก็ถ้า เรื่องวีซ่าโน่นนี่นั่นก็คือจะติดต่อกับทางเอเจนซี่กับสถานทูตได้ง่ายอยู่คือเก่าหั่นล่ะนะคะไปอยู่ไสก็ซุมื้อนี้การสื่อสารมันสะดวกสบายเนาะถ้าสมมุติว่าจะยื่นขอวีซ่าใหม่ ในกรณีที่ว่าวีซ่า3เดือนเนาะถ้า วีซ่า6เดือนยายบลบ่ผ่านเนาะก็ถ้าเขาตัดสินมาแล้วว่ามันบ่ผ่านเขาก็จะขอ3เดือน เขาไปอยู่ไสเขาก็สามารถยื่นได้เพราะว่าเอกสารเราส่งทางไลน์ได้จังซี่นะพี่น้อง ก็เลยบ่ยากปานใด ก็เลยว่าอยากไปพักผ่อน relax แต่สำหรับ เป็นน้ำพริกเนาะเป็นน้ำพริกเป็นอาหารที่ยายบลเฮ็ดส่งนะคะคือตอนนี้ยายบลก็ เฮ็ดตุนไว้ให้ลูกแล้วนะคะก็แต่ละมื้อก็มีออเดอร์เข้าอยู่ตลอดเนาะผู้ใดสนใจอยากได้ น้ำพริกปลาทูตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเหลืออยู่แค่บ่กี่แพ็คแล้วนะคะพี่น้องเนาะ ก็เหลืออยู่บ่กี่แพ็คก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูธรรมดาแบบบ่ใส่แมงดาถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักมาหายายบลได้เด้อแล้วยายบลก็ จะ ส่ง ข้อความรายละเอียดต่างๆให้กับลูกสาวนะคะลูกสาวก็จะส่งให้นะคะจะเป็นคนส่งให้เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะก็ มีปลาร้าบองสุกจังซี่เนาะแบบแพ็คแบบเป็นกิโลแบบอิหยังก็มีจังซี่นะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เนาะก็ยังส่งอยู่คือเก่านะคะก็ยังส่งอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าถึงยายบลจะบ่ได้อยู่บ้านยายบลก็สามารถ contact ให้กับลูกสาวนะคะส่งให้ได้อยู่นะคะ อันนี้ในช่วงระยะเวลาที่ยายบลบ่อยู่เนาะอาจจะห่างหายไปจากการ เขาเอิ้นว่าหยังไงล่ะรีวิวหรือว่าโปรโมทเนาะ ก็จะขายไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องก็ประมาณนั้น แล้วก็นี่แหละก็มาบอกรายละเอียดต่างๆให้ฟังมายายบล มาพักอยู่กับน้องนะคะก็อยู่ในโคราชอยู่ก็นะยังบ่ทันได้ออกไป ทางใดดอกอยู่ในโคราชนี่ล่ะ แล้วก็จะเดินทางต่อเข้ากรุงเทพก็อีกจากประมาณ อันนี้ยังกำหนด ไอ้ที่แน่นอนยังบ่ได้นะคะพี่น้องเนาะแต่ก็ต้องเข้ากรุงเทพอยู่แล้วล่ะพี่น้องจุดอย่างก็คืออยู่กรุงเทพเนาะพ่อใหญ่แล้วก็ โทรถามเมื่อกี้ก็เพิ่งวางสายกันไปนะก็โทรคุยกันมื้อละ 2-3 รอบแล้วพี่น้อง ก็คุยกันกับเรามื้อละ 2-3 รอบละเราก็เป็นห่วงเป็นใยล่ะก็คือถ้าเห็นยายบลมาอยู่กับเพื่อนแบบว่าสบายใจ เพื่อน take care เฮาดีเฮาอยู่กับเพื่อนได้แบบ บ่หนักใจจังซี่ก็เราก็เลยสบายใจนำจังซี่นะก็คือให้คุยกับเพื่อน ก็คุยกับเพื่อนยายบลแล้วก็ ให้ทำความรู้จักกันโน่นนี่นั่นก็ บ่หนักใจเนาะบัดนี้ก็ เราก็ถามเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหยังนี่ล่ะแล้วก็ยันยายบลบ่มีเงินใส่ใจหยังประมาณนี้เนาะก็ บ่ได้ยุ่งยากยายบลก็พอมีได้ใช้อยู่ยายบลก็บอกว่าฉันมีอยู่ถ้าฉันลำบากฉันบ่มีเดี๋ยวฉันบอกอยู่เองอยู่บ่ต้องกังวลกับฉันเรื่องนี้ก็เลยว่าจั่งซี้ก็บอกเรา คือบอกตรงเลยว่า พ่อใหญ่เราเป็นห่วงเป็นใยยายบลทุกอย่างพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยยายบลยิ่งกว่าคนในครอบครัวยิ่งกว่าสายเลือดยายบลอีกนะคะ ก็ ถือว่าเป็นบุญถือว่าเป็นบุญของยายบลอยู่นะคะถึงจะไปอยู่ไส อันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวยายบลเองว่าอยากจะทำตัวลำบากไหมอยากจะทำตัวให้ตัวเองสบายไหม เนาะแต่ว่าโดยความที่เขาเป็นคนไทยด้วยที่มีจิตใจเมตตาปราณี เป็นคนที่ว่าจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ่อนน้อมเนาะเฮาก็ บ่สามารถที่จะทิ้งครอบครัวหรือว่า ภาระที่เฮา มีหรือว่า ความรับผิดชอบภาระที่เราต้องรับผิดชอบน่ะไปได้โดยปริยายโดยแบบว่าสิ้นเชิงไม่มีเยื่อใยกับบ่ใช่นะคะพี่น้อง ก็อันไหนที่มันหนักหนายายบลก็ปล่อยวางนั่นแหละอันไหนที่มันพอจะ พยุงกันไปได้ยายบลก็ จะดูแลอยู่ห่างๆจังซี่นะ ในที่สุดบั้นปลายก็คงจะ จบอยู่กับพ่อใหญ่นะถ้า อะไรมันไม่เปลี่ยนแปลงเนาะแต่ชีวิตของคนเฮาอ่ะ คือชีวิตของคนเราทุกสิ่งทุกอย่างความแน่นอนในโลกนี้มันไม่แน่นอน มันบ่มีคำว่าแน่นอนในโลกมนุษย์นี่นะคะพี่น้องมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลานะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า คือเว้าไว้จั่งซั้นเว้าจั่งซี้เราคือบ่เป็นไปแบบนั้นแบบนี้ อันนี้ไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตข้างหน้าได้นะคะ เรารู้แต่อดีตและก็ปัจจุบันนะคะทำวันณตอนนี้ปัจจุบันนี้ให้มีความสุขให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะคะพี่น้องแต่ยายบลก็บ่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้ยังค้นหาไม่เจอนะคะพี่น้องยังมีสุขสุขดิบๆอยู่ ยายบลยังมีสุขสุขดิบๆอยู่พี่น้องก็จะประมาณนั้น จังใดก็ให้ทุกคนเข้าใจเด้อ FC ที่ฮักห่วงใยยายบล ก็ขอให้เข้าใจคนเฮาก็มีขึ้นมีลงมีสูง มีต่ำมีสุขมีทุกข์มีทุกข์มีสุขมีมันก็เป็นของควบคู่กันไปนะคะ คนเฮามันจะ มีความสุขราบรื่นไปตลอด มันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ มันก็จะมีคลุกเคล้ากันไปนั่นแหละคละเคล้ากันไปทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งหยังนั่นละทั้งดีทั้งชั่วทั้งหยังหยังนั่นละพี่น้องก็สรุปแล้วก็ เราอย่าไป บ่ได้ยึดติดกับสิ่งนั้นสิ่งเดียวนะคะ ก็ต้องปล่อยวางแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือมันอยู่กับเราณปัจจุบันหรือในอนาคตข้างหน้าเราก็ต้องยอมรับนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ยายบลก็ มานั่งเว้านั่งจาซื่อๆดอกให้ FC คนที่ถามมาได้หายข้องใจแล้วก็บ่ต้องเป็นห่วงยายบลแต่ว่าขอกำลังใจแค่นั้นเองนะคะ พี่น้อง วีซ่ายังบ่ได้แต่ก็จะไปนะคะ จะไปกรุงเทพก็คือไปพักผ่อน กินได้ ไป อิหยังอยากกินหยังก็จะกินกินแล้วก็คือนอนพักผ่อนจั่งซี้นะพี่น้องก็ประมาณนั้นเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ